สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ Collect ใน EVO ฮะวันนี้เราจะมาวิวัฒนาการเจ้าแมงมุมความมืดกัน บอกเลยว่ายา จิ้มจิ้มอุ้ยเลเวลสองก่อนเออสองไปก่อน เอาแม็กเลือดมาก่อนนะ ตรงนี้ค่อยๆกินครับผม เอาระเบิดมา ไล่มาทำไม เออแล้วหายตัวฮะ ขอกัดก่อนเลยเรียบร้อยอ้าวไม่มีเลือดให้อย่านะเลือดอันนี้เลือดเราเออเยอะเยอะเอ้ยโดนลุม เดี๋ยวเพื่อน เอ้ยเราไล่มาก่อนนะ เออหายตัวไปแม็กเลือดสวยได้เลือดมาตรงนี้ยังไงก่อน วางแถบครับแล้วก็ยังไง อย่าเขาไล่เรามา เอาเดินติดยาอุ้ยอุ้ยเยอะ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 เกิน ไม่ไงตัวขาด เอารีเลือดมาก่อนอ้าวติดก้อนหินอย่างนี้ก็ตัวขาดไปดิครับ เกิดอะไรขึ้นฮะไม่ไงบั๊กบั๊กบั๊กเลยบั๊กนี้เราก็ฟรี อืม แมงมุมที่กินกระดูกอุ้ย เขารีเลือดเขาใช้ skill รีเลือดต่อหน้าเรา เอาละขอดูอีกหน่อยซิว่ามีตัวไหนอีกไหม นี่ไงล่ะ ยืนทำน้ำจิ้มอะไรแล้วจิ้มไปอุ้ยเขารีเลือดเหรอเขามีรีเลือดครับอืม ไม่ไงไอ้เจ้าผี แกได้ตายไปแล้วแกได้ตายไปแล้วเอ้ยรอบนี้เราตัวเบลอ ขอ damage แบบบลักกัก damage แบบบึ้มบึ้มฮะโอ้ ดูเลือดเก้าร้อยแต่ว่า damage เรา มหาศาลเออทุบไปสองทีแตก อืม max เลือดเข้าไปพันเจ็ดโอ้โหตรงนี้ตัวเบลอเลย มานี่กลายเป็นปีศาจที่ตัวโตมากฮะ วิวัฒนาการยังไงจากแมงมุมกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงแล้วเออตายซะไอ้เจ้าผีไอ้เจ้าผีอุ้ยตรงนี้เราออกนอกวงฮะมันมีวงในเกมนี้ ทุบ ทุบแล้วมีกระเด็นไงประเด็น แม็กเลือดเข้ามา ทุบ ทุบ ใช้ skill แล้วก็รีเลือดขึ้นมาเลือดเต็มเลือดเต็ม อย่า โอ้ยตรงนี้วงบีบแรงมากอุ้ยตรงนี้มังกร มังกรบาร์บีคอนมังกรกระดูกกะอะไรไม่รู้ฮะ แล้วเราก็ชนะมาได้โอ้ รอบนี้เราเป็นแมงมุมแห่งความมืดตัวยุกยุย เราต้องการกิน อี พี ก่อนนี่ไง วิวัฒนาการขึ้นมาแม็กเลือด เลือดเยอะไปก่อน เราจะได้ตายยากขึ้น เอาละเราเห็นศัตรูแล้วเขากำลังไล่เรามา เปิดเปิดก่อนได้เปรียบจริงเปล่าไม่รู้ได้เปรียบจริงไหมไม่รู้ เขาไม่มีเลือดให้เรานะตรงนี้ เราเอา damage เพิ่มเติมขึ้นมา เราค่อยๆกินไป โอ้ยขอโทษได้ไหมครับ อืมโอเค ตัวเบลอ มีสอย่ายุ่งกับเราเรารอ skill ก่อน แล้วก็รอเขาแล้วเขาเข้าไปแจมเขาครับ เราจะได้รอที่ นี่ไงนี่ไงแหละนี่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 โอ้มันรีเลือดโอ้ยเราเกือบตายเลย ไม่เราตัวเบลอเลยตรงนี้เราต้องออกก่อน เอาฟื้นฟูเลือดมาก่อนโอ้ตรงนี้เราตัวเบลอเลยหวัดดีนกอีกูนกอีกู ใช่เราเป็นแมงมุม แมงมุมมันต้องกินนกโอ้โหเกือบตุย เอาระเบิดมาทางนั้นขอระเบิดหน่อย ไม่ตัวเบลอเลยทีนี้อ่านี่มันโอ้โห อุ้ยตุยเฮ้ยมัวแต่บ้าพลังไปนิดนึงบ้าบ้าพลังหน่อยก็ไม่ได้ วางระเบิด มันตีแรงไปไหน เราเราอยู่ข้างหลังโอ้โหตายเลยโอ้โหดีสอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Collect and Evo ฮะก็หวังว่าจะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเจอกันครับ